ฮัลโหลว่าได้ได้รถตายซะบ่หรือได้ใด
รถตาย
เอาตายอยู่ไสได้นี่
ตายอยู่ ตายก่อนใกล้สิครับที่พระเจ้ามันเมาเนี่ย
ตายก็ตายอยู่ไกลผีประชาแต่พี่น้องเอ้ย อะไร อันเดี๋ยวเดี๋ยวสิไป
เจ๊ดาวเอาแม่
ให้เฮาไปเอาบ่ เดี๋ยวสิ โดยโดยเดี๋ยวสิให้อันให้อัน พ่อน้องแฝดกับเอ่อบ่าวคำไพเด้อไปเอาเด้อ
เออเออเออมาด่วนด่วนมาด่วนด่วน
ด่วนด่วนเจ้าเจ้าน่ะมากับไผเจ้าน่ะกับเมียบ่
อ๋อไปอะไรเอายาคู่ไปคนเดียว
โอ้เราไปผู้เดียวโอเคโอเคจ้ะ ซ้ำนี่แหละซะซ้ำนี่แหละโอ้โดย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 
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกท่านเนาะ เพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่าเนาะพบพ้อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่ห้านของเจ ดาวดี้เนาะ สายตี้แปดแปดพี่น้องเอ้ยเนาะสายาเพิ่นกะ เดินทางมามื้อนี้ก็ มาที่ห้านเจดาวเนาะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวข่าวของ เจดาวเพิ่นเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านนั่นแหละได้ หับเบิ่งหับชมเนาะเพิ่มเติมว่า เรื่องความมักความฮักของทางเจดาวกับ หนุ่มเมืองนอกเนาะหรือว่าทางอาแจ็คมานูเพิ่นนี่ตอนนี้หัน หวานขมอมเปรี้ยวไปฮอด จุดใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ถ้ารอเบิ่งรอชมรอลุ้นตามๆ ไปพร้อมๆกันเนาะว่าความฮักระหว่างคู่นี้จะจบ ลงหรือว่าลงเอยกัน แบบใดพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเนาะบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วก็จะเข้าไปหาทางเจดาว เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะ สบายดีสบายดีเจดาว
สบายดีสบายดี
สบายดีเจดาวคนงามเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะแม่ค้าคนสวย
จ้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
เฮ็ดกินเฮ็ดยากเนาะมาแต่ทางไหนเด้เมื่อกี้นี่
มาแต่เอาเครื่องไปส่งเครื่องลูกค้าก็เลยแวะเข้าตลาดเลย
โอ้ เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่เจดาว
ดีไม่แห้งอยู่
บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อหลายเว้นแล้วบ่ได้มาบ่มีเวลาข้าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้
คือเก่าเนาะ เออแล้วได้เข้าไป
ำยังหากเกี่ยวข้าวสองมื้อ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพู้นแหล้ว
บ่แล้วเนาะ
แนวบ่หลายคนเนาะ
โดยโดย
ความฮักกับหนุ่มเมืองนอกยังหวานแหววคือเก่าเนาะเจดาว
ยังคือเก่าเด้อ
ยังคือเก่า โทรไปลิ้นน้ำพอเฒ่าจันก้อนนี่ก็เพิ่นบ่ได้เว้าได้ว่าให้บ
เอ่ ไอ้ไอ้แจ็คนะ
แม่น
เออเราก็เข้าใจอยู่เนาะว่า บางทีเฮาก็โทรไปลิ้นเราก็ ตู้จันก้อนเราก็ได้เมียเลยเด้เฮาก็ถามไถ่ซื่อ้ๆเฮาก็บ่ได้คิดหยัง
โอ ตามภาษาคนฮู้จักกันเนาะ
อืมมีแต่เราถามแบบ โทรไปหาเราเฮ็ดหยัง ขึ้นฮอดเราซะบ่เราถามบ่บ่ได้ขึ้นฮอดเราดอก แต่ว่าอยากฮู้อันว่าเราเป็นแนวใดสบายดีอยู่บ่ได้ลูกได้เมียมาแล้วคือว่าสิม้อยจ้อยจิ๊บซะดอกก็เลยโทรไป้ลิ้นนำ
โอ บ่แม่นเพิ่น อยากหึงอยาก หวงอยู่บ่จักเพิ่นอยากเว้าแนวนี้เนาะ
แต่ว่าเราก็บ่ได้ให้ดอกเราก็เป็นผู้ใหญ่เลยเด้
แม่นอยู่ อ้ายแจ็คเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอก
แม่น
ของแนวคนฮู้จักคน เรื่องเคยกันสิบ่ให้โทรถามเนาะ
คนเรื่องเคยกัน บ่แต่กี้แต่กี้เราก็อยากหึงอยู่แต่ตุก้อนได้เมียแหละเราก็เลยหย่าแหละ เราก็เลยหย่าอยากหึงแต่เก่านี่เราโทรไปเราให้แล้วเราบ่ให้โทร
โอ้ แต่ว่ายังยืนยันคำเก่าอยู่เนาะว่าเพิ่นจะมาเดือนสองนะ
โดย แม่นแม่น
อ่าทุกพี่น้องใกล้แล้วเนี่ย เขาเดือนเพิ่งแล้วนี่ก็อยู่รอรุ่นน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ โทรลิ้นโทรหยอกโทรถามเพิ่นนี่บ่
เอ่อผู้ใด
อันตู้จัดก้อนนะ
เออมื้อนี้ยังบ่ได้โทรเมื่อวาน้
มื้อนี คือว่ารถเพิ่น รถจักรเพิ่นตายกลางทางบ่
เฮาว่าสิไปเอายาคูว่ะ ไปแล้ว
ได้ยินท่านอองว่ารถจักรเพิ่นออกมาบ่ฮอดซ้ำตายแล้วว่ะ
ใช่ว่าสิชื่อวิโก้
ท่านอองอยู่อยู่นาเดี๋ยวนี้ฮะท่านอองบอกเมื่อกี้นี่ฮะ
เออ เออ ไปเอาแล้วแน่ล่ะ
ว่าสิโทรถามว่ารถตายอยู่วางใดบัดบ่มีเบอร์โทรเราบัดนี้หั้นนะ
เออเออเออ เออ
ก็เลยโทรบ่ได้บัดนี้หั้นนะ
เออเออบ่มีเบอร์โทรเอาเฟซได้ซะ
เฟซแล้วบ่ได้เป็นเพื่อนกัน
เอาบ่เป็นเพื่อนก็โทรได้
โทรบ่ได้บ่เป็นเพื่อน
เออ มันตัดบ่เอาบ่เฮาสิโทรให้
แม่น โทรบ่อยู่เจ้าไทยอัน นั่นฮะ ว่ารถตายอยู่วางใดว่าซั่นนี่ท่านอองเว้าเมื่อกี้นี่นะ
สิได้สิได้เข้าไปเอาได้เนาะ
แม่นเพราะว่าคันมัน ผู้จักว่ามันเพอยู่วางใดใครแน่พอได้ไปเอานี่นะพอได้ไปหาเพิ่นนี่นะ นี่ท่านองค์หรอกเว้าแต่ว่าจักแมนบ่แมนต้องโทรถามตู้ก้อนอีกเทื่อนึง
บ่แน่ได้หล่นแล้วมันหล่นห้างเนาะอาจสิตายก็ได้
จักว่าเราสิพาเมียเราออกมาลิ้นน้ำเจ้าบ่จัก
เออบ่หากว่าเจ้าคู่หากว่าไปหาเจ้าคู่
อืม รถตายแล้วว่าชัดท่านองว่า
ติดอ๋อพอน้องแปะบ่คน
รถตายจักตายใช้ว่าโทรถามให้เจ๊ดาวโทรถามมาก่อน
ตายอยู่เหมาหัว
คือว่าสิมีรถวิโก้คักแน่ยัง
ฮัลโหลว่าได้ได้รถตายซะบ่หรือได้ใด
รถตาย
เอาตายอยู่ไสได้นี่
ตายอยู่ ตายคนใกล้ชิดที่พระเจ้ามันเมาเนี่ย
ตายก็ตายอยู่ใกล้พี่พระชาแต่พี่น้องเอ้ย อะไร อันเดี๋ยวเดี๋ยวสิไป
เอาแม่
ให้เฮาไปเอาบ่ เดี๋ยวสิ โดยโดยเดี๋ยวสิให้อันให้อัน พ่อน้องแฝดกับเอ่อบ่าวคำไพเด้อไปเอาเด้อ
เออเออเออมาด่วนด่วนมาด่วนด่วน
ด่วนด่วนเจ้าเจ้าน่ะมากับไผเจ้าน่ะกับเมียบ่
บ่ไปอะไรเอายาคูไปคนเดียว
โอ้เราไปผู้เดียวโอเคโอเคจ้ะ ซ้ำนี่แหละซาซ้ำนี่แหละโอ้โดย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 
ป้าพี่น้อง
บ่เว้ายาว
รถ
แล้วมาผู้เดียวอืม
ตู้จานก้อน ตายพอดี
ปีภาษา
ว่างกลางของป่าช้าบ้านห้วยเมา
บ้านห้วยเมา
ป้าโถ มันเป็นอหย่างเด้บาดนี้เนาะ
ใครอยู่เรามาผู้เดียวเนาะตายก็ได้
เกิดหยังขึ้นเด้เนาะ
แม่นขี่มาจนว่า
หลายปีสิหลายหลายผ่าหลายปี
หลายผ้าหลายปีนับเทื่อบ่ถ้วน
ด่วนด่วนมาบ่
ด่วนด่วน
ว้าให้บอกให้ด่วนๆอีกได
บอสตอนแรกให้เจ๊ดาวไปหับเอาได้
ตอนแรกกันได
เออให้เจ๊ดาวไปหับเอาเด้อว่าเจ๊ดาวมาหับเอาแน่ว่ะ
โอ้
เฮาก็สิให้เจ้าอะไรไปพอเฮาไปบ่ได้เฮาคาเวียกเนาะถ้าเฮา
เนาะ
โดย
ไปป้าหันไปบ่ได้ได้
เพิ่นว่าจะไปเอายาคู่ทางไหนบ่ได้ถามเนาะ
บ่ฮู้อยู่เมื่อวานนี่เว้ากันอยู่ไปเอา
โอ้
เพิ่นว่าไป
ยาคูอยู่ทางนี้นะตลาดตลาดจีนนี่
โอ
นัดกันอยู่ต้ลาดจีน
ตลาดทางแบงนี่บ่
ใกล้ๆนี่เนาะ
เออเออเออแม่นไกลๆตลาดปิ้งไก่นี่แหละ
ยาคู่ผู้เคยมาเมื่อก่อนหั่นบ่
เออเพิ่นลงรถอยู่หั่นเด้ไปเอาเพิ่นอยู่หั่นแหละ
อืม
แต่เมียบ่ได้ออกมาออกมาผู้เดียว
เมียไปถ่ายอยู่เที่ยงนะ
แม่นแม่น
เพิ่นออกมาคนเดียวตั้งใจว่าจะไปเอายาคูเนาะ
อืม
แต่ว่ามาฮอดกลางปราสาทบ่รถเพจ้อย มีสมอยไปก็บ่ได้บัดนี้ฮะ
ตายก็ตายมองพี่ประสาทเนี่ยสิก็ว่ากลางคืนนี่เนาะจุ้งรถแล่นแล้วข่อย
ปะเลย
เนาะ
มาฮอดรถ
ย้าน ขาสั่น
คันข่อยได้
ย่านได้เนาะเออ
ย้านได๋
ผู้เดียวซ้ำยามหนาวซ้ำ
ปราสาทปราสาทอยู่ริมทางครับ
อืม จักมันยังขลอแค่แหล่หมงเข่าเต็มอยู่
สารพัดอยู่หั่นนะ
เอ้าถ้วยบ่วงยังก็มีเต็มอยู่
แมน
แม่น
ธาตุเจดีย์ก็ตั้งชลาอยู่ริมทางโอ้ยคนบางนาวแตกไปปุ้มไปปุ้มหมดแล้ว
แน่มึงละคนลูกเออ ขนาดพี่ประสาน
วังเวงอยู่ได้ผู้เดียวได้
แม่น
อันนี้น้องกำแพงนี่ยังวังเวงเขาขี่รถเข้าไป
แมนหนองกระแพทนี่ก็อยู่กลาง อยู่กลางรถหนองกระแพทนี่ก็ดีอยู่
คือกันนั่นแหละแต่
พอดีตรงโค้งด้วยนะหนองกระแพทนี่ฮะ
ไฟน่ะคือว่าตั้งสงกสงเงก
แม่นคันว่าสิไปไว้ก็บ่ได้เด้บัดโค้งบัดนี้ฮะ
ยาน
เนาะ
ยาน
ย้านเนาะ
ย่านนี่เด้ หนองกระแพทนี่เป็นตาย่านหนองกระแพทเนาะมันมีป่าไม้ป่าหยังหลาย
ดีดีแต่ว่าดีดีแต่ว่ามันกลางเว้นเนาะ ดีแต่ว่ามันกลางเว้นมาหลดหลดเพกันนะกลางคืนเลยลำบากได้บ่
อืม
โดย
มันไกล
แต่ตอนนั้น อันว่าเรื่องความฮักนี่ ตอนเฒ่าก้อนตู้จันก้อนยังบ่ได้มีเมียนี่ทั้งอ้ายแจ็คปานนี่เพิ่นก็จะห้ามอยู่เนาะโทรไปเว้าไปลิ้นนี่
แม่น เราก็บ่อยากให้โทรปานใดอันตุตุก้อนมาลิ่นน้ำก็ห้ามนั่งใกล้เราบอกเด็ดขาดแล้วห้ามนั่งใกล้จังหน่อยเราสิหลักหอมแก้มหลังไม้
อืม โอ้ย่าน
<laughs> พอเราเคยหลักหอมแก้มครับตอนน่ะเออ
ย่านถึกชะนีตู้จันก้อน
อืม
บัดนี้ โล่งใจไปแล้วตู้จันก้อนได้เมียอีกแล้วเนาะ
อืมเราได้เมียอะไรเด้
ตู้จันก้อน สิหยุดอยู่ในคนที่สิบสี่นี่
น่าสิหยุดผู้นี้แหละไป
คันว่าป้าอันบุญโฮมแล้วอัน
เจ้าว่า บุญโฮมบ่อยู่นำ
อยู่ได้นี่ถือว่าโอเคเนาะ
ถือว่าสุดคนสุดท้ายเนาะ
แม่นๆเพราะว่าแต่ละคนที่หนีป้าแล้วนั่นย้อนว่าหับเราบ่ได้ตู้จับก้อนเว้านะ
แม่น
ห้ามบ่ได้เรื่องหยังบัดนี้
เรื่องเจ็ดเรื่องแปดและแต่ละมือบ่ได้ขาด
เรื่องเจ็ดเรื่องแปดนี่ย้อนนี่ล่ะ
แม่นหนีนอน
ย้อนสิ่งนี้
นอนสิ่งนี้
บ่เขาก็เรียกว่าเขาแฮงมัก
บ่แล้วเราเว้านะคันว่าอันเมียแต่ละคนบอกให้ลดลงกะเราก็สิลดลงได้อยู่เราว่าอันนี้บ่ว่าบ่หยังมีแต่หำอย่างเดียว
เออ
หั่นนะ
หยุดได้ละมื้อไหนเราเว้าน่ะมันกินบ่อิ่มมันก็อยากอีกแล้ว
แม่น
<laughs>
กินบ่อิ่มมันกินบ่อิ่มจักหน่อยอยากจักหน่อยอยากเนาะ
กินบ่อิ่ม
แม่นจังหน่อยอยากจังหน่อยอยาก
พี่น้องเอ้ยจักอยากเพียงกระโดกกระเดี่ยแท้จักอยากเข้าหรืออยากหยัง
เราเว้านะ เราโลดเมียเราปบแตกประพาพายเบิดย้อนเหตุผลตัวนี้แหละเราวะ
อ๋อ
หั่นนะแต่ว่าป้าบุญโฮมนี่เราสิอยู่นำได้ตลอดไปบ่หรือว่าจังใด
เราก็ป้าบุญโฮมนี่น่าสิบ่ได้มั้งเจ็ด เจ็ด แปดเพราะว่าเพราะว่าเราอายุหลายเลยเด้
จักแล
บ่ฮู้อันนี้ก็เนาะเราบ่ฮู้นำเพิ่น
บ่ฮู้ มีแต่หมู่เราโทรมาถามเขาได้ยินในคลิปว่าตู้จัดก้อนเราได้หลายเมียเมียเรามีแต่ผู้น้อยๆเป็นจังไดล่ะวะ
เออ
ได้อยู่บ่ได้คือเว้าอยู่บ่โทรมาเลยล่ะวะบ่ยาบ่เซาเว้าถามตลอดเราก็เลยว่าบ่ได้นับวางชิปนี่แหละล่ะวะ
เออ เออเออ เออ
เราเว้าที่แหละ
ป้าหวังชิปพูดติ
ป้าบุญโฮมเราเว้าวางชิปรถใด
ตายแล้ว แฮงเว้าอันเกินแปดเลยเนาะบัด
แม่นหมู่เรารถ
เกิน
ตก
สมอยบ่ได้โทรมาถามจักเทื่อบัดนี้อย่าดื่นเรา
ซั่นแหละเขาสิโทรมาถามแน่เนาะ
มีแต่โทรมาจากได้ของดีน้ำบัดนี่ฮะ
เออเอาเมื่อวานนี่ก็มีอ่าห้าคนสี่ห้าคนนี่
หยวยวด
อยากได้บ่
แหละเนาะมาแต่มาหาของดีแต่มาหาเจดาวก่อนอันดับแรกเพราะว่าเขาน่ะบ่มีเฟซลูกก้อนเนาะให้เจดาวโทรให้
คนอยู่ไส
คนอยู่อยู่ไสเลยลืมเลยเมื่อวานนี้มีคลิปอยู่
คือว่ามีฮอต เอฟ ซี มาแต่กรุงเทพ
เอฟ ซี กรุงเทพต่างหาก
อืม
คือเขาอยากได้ของดีกับเรานะแต่เราขายแพงโพด
เจ้าละล้านบ่ล่ะวะ
จอกละล้านกับพี่น้องจอกเป๊กหั่นเด้
แต่มันดีกว่าทั่วไปเดะสองสามแสนทั่วไปนี่
ลาวว่าว่า
เจ้าเคยกินแหละข่อยน่ะอยากลองก่อนข่อย
มัน
ลาวว่าว่ากุ้มหกหกเดือนคอยว่า
ว่า เออ
หกเดือนนี่สิบ่ได้
ป้า แม่นคันว่ามือหนึ่ง
ถ้าว่าเรามีของที่ว่าเราเว้าว่าดีหกเดือนนี่สิบ่ได้แต่ว่าดีนี่สิดี
บ่ฮอดเนาะ
ถ้าบ่เราบ่บ่เว้าตัวเนาะ
แม่นลาวว่ามีฮอดอันคนอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเราสิส่งแบบเป็นมิตรหรือว่าเป็นแคปซูลได้ไปให้บัดนี้
ส่งบ่ได้บ่คำไผ
มี
ส่งบ่ได้ดอกอเมริกา
บ่ได้บ่ได้
ของอเมริกาแห้งแล้ว
ส่งเขาบ่ได้
มันส่งมันบอกไทยนี่ยังมีส่วนได้แต่ถ้าพวกต่างประเทศอะไรแล้วเนาะ
แล้วเลยส่งบ่ได้
เป็นยาเป็นเฮ็ดแบบ
ของทุก ของทุกอย่าง
อืม
แห้งแล้วเป็นยา
แม่นแล้วเลย
แบบว่าเอาเม็ดยา อะมอกบ่อย่างนั้นถอดออกได้เอา
โอ้ยเขาตรวจละเอียดยิบ
ส่วนผสมยาถอดออก
ตรวจละเอียดบ่ได้บ่ได้ถ้าว่าผากไปนี่ก็
จ้าต่างประเทศแต่สิ้นแห้งนี่ยังเอาขึ้น เอาขึ้นยังสิ้นแห้งมันสิมียังนะเขาให้เบิ่งหรือยังเอาขึ้นไปบ่ได้ขึ้นยนต์บ่ได้
ยังบ่ได้เนาะ
บ่ได้
บ่ได้ได้บ้านเขาได้
อืม
มันเป็นสินค้านำเข้าส่งออก เป็นผิดกฎหมายเลย ถ้าเจ้าสิเฮ็ดสินค้าส่งออกก็คือมันเป็นบริษัทเนาะ
แม่น
อืม
นอกจากว่าไปยุ่นหรือว่าไปเครื่องบินส่วนตัวเนาะ
<laughs> มีมียนต์ส่วนตัวแหละทึกกว่านะไม่สิกวด
เออ
แต่ก็ผ่านหน้านั่นนั่นแผ่นดินบ่ได้คือเก่าแหละไป
อ๋อ
มันบ่ได้เดะเพราะว่ามีการตรวจอยู่เนาะ
บ่ง่ายบ่ง่าย แม่นแม่น
แมน
เขาเจ้าสิดักนำเข้าบ่ได้
เราเว้านั่นเป็นตารวยได้เราเว้าเราว่า
หมาก หมากหยังว่าไผที่ว่าเราปลูกไว้น่ะ
บ่ฮู้คือกันจำชื่อบ่ได้
เรา เราขายเม็ดละพันเราอะนะ
มันเป็นหยัง
มีแต่พันบาท
ว้าว
ในมันน่ะเบิ่งเครือนี่ลักษณะแบบเครือหมากตุ้มแยหากแต่ว่าบ่แม่น
เราสิขาย
บ่แม่นบ่สิเจ้าเบิ่ง
เรา
บ่แม่นหมากตุ้มแย
เราสิขายเม็ดละพันแต่ว่ายังบ่มีคนซื้อ
ยังบ่มีไผซื้อ
ยังบ่มีไผซื้อจักดี
ยังบ่มีไผซื้อ
มีแต่พันกีบพอแผดก็ยังบ่กล้าเอา
จักมันแม่นหยังติ
จักแม่นหยัง
กินกับบ่ได้เด้
เออ
ข้อยถามว่ากินได้บ่พ่อตู้
เออเออ
บ่บ่บ่เราวะ
กินดิบกินสุกก็บ่ได้
กินบ่ได้แต่
เอาแล้วไปเฮ็ดหยังซั่นบัดนี้
แต่ว่ามันเป็นแบบ
แล้วว่า
มีส่วนผสมนะเราว่านะเป็นแบบคือไฟฟ้าซอสแบบอย่างครับผสมแบบให้พวกกะตีเราว่ะพวกนี้นะ
เจ้าเลี้ยงไก่แม่นบ่
ถ้าว่าเขาเอาไก่ไปตีกันนี่อยากให้ไก่ของคู่ต่อสู้เขานั่น
บ่ได้ก็บ่ได้เลี้ยง
เออแข็งแกร่ง
อยากให้มัน ลงอยากให้มันล่มในยุคที่ตัวไหนเขาจุ่มใช้ผ้าแพร่ไปเซ็ตตัวไก่เลยเรียบร้อยแล้ววะ
ร้อย
ซ้ำไฟฟ้าซอส
เออมันกระตุ้นเนาะ
แมน
เขาสิเว้าก็ส่ำยาม้ามันแหล้วเนาะดีดตึงๆ
บ่ฮู้ว่ามันเป็นมันเต้แต่มันแบบ
มันแรงกว่าหั้น
มันแฮงกว่าอันกว่าฮอดอันว่าไว้อากะ
เออ
ตึกตักแขกก็ดีท่านใจ
ไหวอะ แต่ว่าโตถึง
มันหัก กระปุกใหญ่บ่พอแผดข่อยว่าคัน็ว่าใส่กระซ้ำนี่ยันเต็มเนาะในเนาะ
ก กระปุกอ่าน้ำมันพืช
เป็นในบ่
แม่น
กระปุกน้ำมันพืชขวดอัน
ขวดใหญ่
ซ้ำบ่ได้มักถั่วดำ
ซ้ำ
กลัวกลัวกลัว
เออ
ๆกลัวบ่
หน่อยนึงกลัวหน่อยนึงในมันมุนมุนได้
มันบ่กลัวบ่กับไผแต่ว่าบางคน เอฟ ซี เพิ่นว่าหมักถั่วหมักถั่วต้มหมักถั่วนั่นน่ะเพิ่นว่า
ในหมากในหมากตุ้มแย่นี่มันสิน้อยรุดนะใหญ่กว่าในตุ้มแย่ตัวนึงซัมมิชลีแหละแต่ว่ามันเป็นสีดำมุนมุนมุนลักษณะมุนมุนนี่นะ
เคยกินอยู่เพิ่นว่า
เออบ่
เบิ่งเครือเบิ่งใบนี่
บ่ถ้าในมักถั่วมันก็คล้ายๆกันบ่แบบ
แบบของตุ้มแย่โลด
คล้ายเลย
ถั่วดำถั่วเขียวถั่วหยังก็คล้ายๆกัน
แมนอยู่แต่ว่าอันนี้มันแบบ
คล้ายๆกันเลยกับในถั่วดำน่ะ
ทอดต่างแต่มันมุนแม่นบ่
ในในในถั่วดำมันมันสียาวหน่อยนึงเนาะอันนี้มันมุนเด้นี่น
เออๆๆเออมุน
อืมมัน
ะ
กลมเลยแม่นบ่
อยากมุน
แมนอ๋อตัวเองวะมิดละพันนี่
ในมักกะแต้บ่เพิ่นจัก
บ่แม
บ่น้อยๆเลย
นน้อยๆนึงนะโอ้ยจักสิว่าจังใดพอดีซ้ำมันมะคอมนี่น้อยรุ่นมันในมะคอมเนาะ
แม
ว่าได้กันเนาะ
เออใน่เม็ดมะขามบ่
น
มันมุน
บ่ซ้ำบ่ซ้ำ
บ่ซ้ำน้อยรุดอีก
บ่ซ้ำอีกน้อยกว่าหั้นอีก
น้อยกว่า
ว่าง่ายๆแล้วก็
มุนแบบในมะขามนี่แม่นบ่
แม่นก็สิทำทำนองนี่แหละ
ในมะขามมันให้อยากเป็นเหลี่ยมหน่อยหนึ่งเนาะ
อยากเป็นเหลี่ยม
แมน คอยว่าคันขายเบิดในกระปุกหัน
รวย
เครื่องกระปุกแล้วฮะคันว่าได้คือเราว่าหัน
อันได้วิโก้กัน
วิโก้บอกว่าแต่คันหนึ่งเนาะพ่อแพทย์
บ่ได้ว่า
ฮอดหาคันเนาะ
แม่น สิประมาณอยู่หลายโลเติบ
แมน
เออ
หลายพันเม็ดอยู่หันนะ
เหลือ
บอกว่าว่าหลายร้อย
ของดีเนาะ
ว้าวตัวเองว่าคันขายเบิดนี้นั่น มหาเศรษฐีประจำหมู่บ้าน
อืม
คันได้คือว่าฮะ แต่มีแต่พันกี่พอแพทย์ก็ยังบอกกล้าแล้วบอกกล้าซื้อจักสิซื้อไปเฮ็ดหยังล่ะวะ
อืม
ปลูกก็กินบ่ได้นะ
พวกมาเมื่อวานนี่นะ ยางรถจนหัวเนาะตีนรถจนแตกรถวิโก้มา
เพิ่น
มาหา
ตามหาหานเจดาวเขามาแต่ไกลใด
เพิ่นมาจากทางใด
เพิ่นมาหาของดีจากทุกก้อนได้เนาะ
เออแล้วไปเปลี่ยนยางรถจังได้กลับคืนมาเห็นป้ายเลยเขาขึ้นป้ายเลยเด้ว่าแปดแปดน่าสิเป็นห้านนี่ตอนแรกเขาบ่เห็นข่อยได้ข่อยมีแต่เห็ดกินอยู่ใน
อืม
พอเขาไปจอดรถเขารถแวนมืดเนาะข่อยก็บ่ได้สังเกต เขาว่าแม่นแหละแล้วพอดีข่อยง่วงไปโอ้ยแม่นอีหลีเจ้าของห้านว่ะเขาก็จื้อข่อยได้
เพิ่นมาเพิ่นมาจากทางใด
ไปเอฟ ซี เอฟ ซี ตอนแรกน่ะเป็น เอฟ ซี ข่อย เอฟ ซี ข่อยแล้วก็คือตามมานี่อยากให้ข่อยติดต่อตะก้อนให้นั่นแหละ
อยากได้ของดีน้ำลาว
แม่นเพราะว่าเขาโทรเขาบ่มีเบอร์เด้ข่อยก็เลยต้องเป็นคนโทรเขาก็ล่มกันเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็น เอฟ ซี ลาวนี่บ่
แต่ว่าอืมแต่ว่าเราขายแพงโพดก็เลย
อืมเพิ่นเป็น เอฟ ซีลาวนี่เนาะ
ทิดอ่อง
พี่พี่น้องเนาะ
ไปแล้ว อืมทิดอ่องได้
ท่านอองไปเลยเนาะเมื่อกี้นี่พอไปเอา
น่าจะไปเอาตู้ก้อนเนาะ
ตู้ตู้จานบ่หรือว่าไปเอาไผบ่ฮู้กัน
แล้วถ่าดนเลยได้ชุมเจ้า
แม่
ไปนะแม่ชุมเจ้าก็ได้
อืม โดยโดยโอเคเนาะ
ข่อยใส่ชุมเจ้าได้นี่นะ
โดยโดยสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้เนาะเจดาวเนาะสิไปเอาตู้ก้อนเด้ออ่ะสบายด
โอเคเนาะ โดยโดยโดยโอเคเนาะสบายดีสบายดี
โดย
ี อ่าเนาะพี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะ ทางบ่าวกับไพ่ก็สิได้เดินทางไปหับตู้จานก้อนสะก้อนเนาะรถเพิ่นเสียเพิ่นเพอยู่กลางปราสาทบ้านห้วยเมาพอดีพี่น้องเลยเนาะ ก็ขอขอบขอบใจน้ำ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ แล้วก็มาติดตามเนาะให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย